สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านรายการทุกคิดของธนาคารกรุงเทพเมื่อตอนที่แล้วนะครับเราเสนอเรื่องวิธีการสระผมที่ถูกวิธีไปแล้วมาคราวนี้นะครับเราจะเสนอวิธีการบำรุงรักษาเส้นผมของคุณให้ดูงดงามอยู่เสมอโดยคุณสัมศักดิ์เกลืนช้างจาก g ร a m o วบิวตี้แอนด์ฟิตเนสเซ็นเตเจ้าเก่านะครับติดตามชมได้เลยครับเส้นผมที่ขาดการบำรุงรักษามักจะมีสภาพไม่สมบูรณ์นะคะ เรามีคำแนะนำเล็กๆน้นอยๆโดยผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมโดยเฉพาะค่ะปกติแล้วเนี่ยนะถ้าทุ่ทุกฝ่ยจะไม่ทราบเรยว่าเส้นผมของคนเบาเนี่ยดูเหมือนกับเส้นเล็กๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่จะเป็นเกล็ดโดยเป็นเป็นเกล็ดหุ้มนะฮะหลังจากเราสระผมเสร็จรรเ,เรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกครั้งนะใช้ครีมนวด้งแต่ปลายผมเข้ามาที่คูผมเพื่อให้ครีมนวดนี่น,นะคะ ซึมก็ไปนเส้นผมได้ดีกว่านะเสร็จแล้วใช้ผ้าเนี่ยจุกมืร้อนแล้วก็บิดให้หมาดๆเอาพวกที่สีสระเพื่อให้ครีมนี่ยซึมซาบก็ไปนิ้เส้นผมได้ดีกว่าปกติที่สําหรับผมที่แตกปลายนี่อยู่ทางเดียวนที่จะให้ปลายผมออกหมดเนี่ยถ้าต้องปัดปลายผมทิ้งนะอย่ากเก็บไว้เสร็จแล้วก็ใช้ครีมนะฮะนวดผมพอก่อนนอนนะแปรงผมเพื่อคราบสกปรก ที่เราพร่อเคยอยู่ที่เส้นผมทั้งทั้งหวังน,นี่นะครังให้หมดมันจะเป็นการกระตุ้นโคนผมนะที่ต่อมให้เลือดเนืุอเวียนได้ดีขึ้นก็จะทําให้สภาพเส้นผมทั้งนี้สมบูรณ์แข็งแรงขึ้นคุณแปลงผมมากๆของของ้าหนอนเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เส้นผมท่านกขภาพแข็ง,งรบแรง,งขึ้นทีนี้นคุณก็ดูแล้วใช่ไหมครับว่าการสระผมเป็วิธีต้องทํำยังไง การรูกักษาเส้นผมที่ถูกวิธีต้องทํำยังไงบ้างและสําหรับผู้ที่จําเป็นที่จะต้องดัดผมแล้วก็ย้อมผมเป็นประจำเนี่ยนะครับคราวหน้าคุณพลาดไม่ได้ทีเดียวเพราะเราจะมีข้อแนะนําที่น่าสนใจและประจาเป็นสำหรับคุณทีเดียวนะครับสําหรับวันนี้สวัสดีครับ